สวัสดีเพื่อนๆชาว PIGGY เพื่อนเลี้ยงหมูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการป้องกันการถูกขโมยหมูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองซื้อหมูมา1ตัวนะครับเมื่อเราซื้อหมูมาหรือว่าเราได้หมูจากการผสมพันธุ์นะครับหมูของเราเนี่ยจะมีสถานะเป็นหมูเด็กนะครับ สังเกตได้จากรูปจุกนมนะครับ แล้วก็ในส่วนของบรรทัดแรกนะครับระยะเวลาเติบโต 23 ชั่วโมง 59 นาทีนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้ให้หมูของเราเนี่ยเติบโตเร็วที่สุดนะครับโดยในเกมนะครับจะมีไอเทมอยู่ 3 ชิ้นนะครับที่ทำให้หมูของเราเนี่ยเติบโตโดยทันทีหรือว่าลดระยะเวลาเติบโตไปนะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับเรามาดูน้ำยาเร่งโตนะครับจะเป็น keyword สำคัญในการที่ทำให้หมูของเราเนี่ยเติบโตนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยหรือว่าไม่มีน้ำยาเร่งหมูเบอร์กลางหรือเบอร์ใหญ่นะครับเรามาซื้อน้ำยาเบอร์เล็ก 12 ขวดต่อหมู 1 ตัวนะครับ เพราะว่าน้ำยาเร่งโตเบอร์เล็กของเราเนี่ยจะช่วยเร่งระยะเวลาเติบโตของหมูได้ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปกดใช้น้ำยาเร่งโตกันรัวๆเลยดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้หมูของเราเนี่ยโตเต็มวัยแล้วนะครับหมูของเราก็จะไม่โดนขโมยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอหมูไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ